สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจากทั้งสุดเนาะ พบกันในรอบของวันเสาร์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เสาร์ที่สี่มีนา จะมีโชคไหมมาลุ้นไปด้วยกันเนาะก่อนอื่นมาสรุปแนวทางวันศุกร์ที่สามแข่งกันปังทั้งสี่หน่อยและลาวครับ เฉพาะกิจครับศูนย์หกสองล่างหนึ่งห้าพิเศษครับศูนย์เก้า สี่ล่างเก้าแปด ปกติครับแปดห้าหกล่างเจ็ดสามปิดท้าย วี ไอ พี เจ็ดห้าสี่ล่างศูนย์ห้าอือหือ นะ ห้าล่างห้าบนเลยแม่เด่นกระจาย อืมเด่นกระจายเด่นสองรอบเนาะ เด่นหกมาหกสองนะครับ เด่นหกมาหกสอง เด่นแปดมาแปดเก้าโอ้โหเป็นไงล่ะ นะ อ้าว สายโรดก็ยังปังอยู่เนาะรอบแรกเปิดมาก็ปังอยู่นะครับอ้าว ยังไงก็เห็นก็ปังเนาะเด่นวันมาครบเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์มาครบเลยนะครับ อืมเจาะก็ยังปังบุรีครับห้าหกเจ็ดสามและศูนย์ห้า ปังเน้นๆเนาะตามต่อไปดีหวยไม่เข้าไม่หลุดนะครับ สองทุ่มสามฝั่งของลาวพัฒนาไหลหนึ่งสามสอง วางหนึ่งสามสองแปด ให้อะไรครับให้สองสามแปดมาแล้วครับสองหกแปดอือ เจาะหนึ่งสองสองแปดสองห้ามาแล้วครับสี่สองเป็นไงล่ะ โอ้โหสี่สองหกแปดครับบนสองหกแปดล่างสี่สองอ้าวพลาดอีกแล้วลาวรอบนี้ก็ ฝากไว้สองสัปดาห์ซ้อนนะเนาะลาวเราหลุดมาแต่เด่นเนาะเด่นสองเด่นแปดมาอ้าว ก็ต้องขออภัยแก้ตัวใหม่ลาวอ้าวตามแต่พอดีหวยไม่เข้าหลุดขอแสดงความยินดีคนที่ที่ปังครับ มาดูแนวทางสีนอมัดรวมครับในรอบวันเสาร์ที่สี่มีนาคมครับ แนวทางวันเสาร์อย่าลืมนะครับ ดูย้อนหลังถ้าใครจดสถิติของฮานอยไว้เนาะ อยู่ดูย้อนหลังสองวันเนาะ แล้ว เลขจะมารัวๆนะครับเลขย้อนหลังจะมาเนาะ ลาวช่วงนี้เสาร์อาทิตย์จะออกย้อนหลังแล้วก็เลขซ้ำๆเดิมๆเนาะ อ้าวยังไงก็มาใช้ดุลพินิจมาปังไปด้วยกันดีกว่าเนาะ เด่นรอบมา วันนี้วันเสาร์นี้อะไรก็เป็นไปได้เสมอนะครับห้ามพลาดห้ามเผลอทีเดียว เด่นรอบตรงๆสลับรอบหรือแม้กระทั่ง แนวตรงแนวดิ่งเนาะเอาสาย เจาะสายจับก็ฝากมาอย่างเงี้ยเนาะเอาบอกว่าจับแนวตรงแนวดิ่งปังดีว่างั้นเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้ได้หมดแล้วนะฮะสำหรับสี่น้อยรอบในตาราง นอกตารางครับแปดห้าสองสี่อ่า วิ่งรัวๆนะครับเมื่อวานนี้สี่สองสองสี่ไปลาวนะจ๊ะ ไปลาวมานะจ๊ะอืม วันนี้อาจจะมาไทยเอ้ยอาจจะมาฮานอยก็เป็นไปได้ใครจะรู้นะครับอ้าว แปดแปดสองสองห้าห้าอ่าให้อย่างนี้เลยดีกว่าครอบเวอร์ไว้เลย อ่ะจะไปไหนเสียอืมคงไม่ศูนย์มั้ง <laughs> นะระวังกันหนึ่งหนึ่งไว้นะพี่น้องหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่ระวังให้ดีวันเสาร์มันชอบเป็นอย่างนั้นนะครับ อ้าวสามตัวให้สามชุดก็ตัดเล่นสองตัวเด้อไปและกลับเสมอนะครับตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้ได้หมดแล้วอ่ะ ยังไงก็ขอให้ปังทั้งสี่หน่อยวันเสาร์นะครับเย็นย่ำนำร่ำรวยกันต่อสำหรับแนวทางสี่หน่อยวันเสาร์เนาะ ไซเบิลก็ห้ามพลาดในทีเดียววันเสาร์รับรองมีเฮมีปังแน่นอนสำหรับไซเบิลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับดูแนวทางและฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินเนาะ ดูแนวทางและมีประโยชน์เห็นว่าดีเห็นว่าชอบก็ฝากแนะนำต่อไปเนาะอ้าวขอให้เฮงให้ปังโชคดีเป็นของพี่น้องทุกท่านทั้งใน YouTube และกลุ่มฮานอย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ